ดีใจละได้กินอาหารละ พันแข้งพันขา <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้พามาดูลูกหมา เด็กๆครับตื่นแต่เช้า กำลังรอกินอาหารเช้าครับ มองไม่ค่อยเห็น อันนี้เป็นลูกสไปเดอร์นะครับ กรงนี้เป็นลูกของ แม่ออร่ากับพ่ออีโก้ครับ อายุได้33วัน เดินมานี่มาลูกมา เฮ้ย เขานอนอยู่ในห้องนี้นะครับ เช้าๆตี 5ผมก็จะเปิดประตูให้แล้วก็ให้เด็กๆออกมา เตรียมอาหารรอ นี่ก็ใกล้จะส่งนะครับ <coughs> จะกำหนดวันส่งเป็นวันที่ 27ส่งมอบให้กับเจ้าของครับมี จีนคนจีน คนไต้หวัน แล้วก็คนไทย เดี๋ยวผมแจ้งยืนยันไปทางแชท inbox อีกทีนึงครับ เฮ้ย หน้าเขาเริ่มออกแล้ว ประมาณสัก60วันหน้าก็เริ่ม เข้มนะครับ อันนี้ก็แม่ที่ท้องอยู่นะครับ บรรยากาศตอนเช้า เอาออกมาทั่วเลย นี่นะครับ เด็กๆกำลังกินอาหาร นี่กรงนี้ก็กำลังกิน อันนี้ 33 วัน ออร่ากับอีโก้ คลอดวันที่ 16 เดือน 11 2023 อันนี้กรงนี้ 50 กว่าวัน 53 วัน แม่เอเลีย พ่อสไปเดอร์ พ่อแชมป์ แม่แชมป์ พ่อนำเข้า และแม่นำเข้าครับ นี่ 50 กว่าวัน